สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องขวดเปล่าครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ขวดเปล่า น้ำอัดลมหรือขวดหยังก็ได้ครับ ที่เฮาใช้แล้ว ผมจะเอามาทำประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ คือดีกว่าเฮาถิ่มไปเปล่าๆครับ นี่มันเป็นขวดใหญ่ครับ ขวด 2 ลิตร ผมจะเอามาทำเป็นไม้สอยบักม่วงครับ อุปกรณ์สอยบักม่วง เฮามาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ แบบบ่ได้เสียตังค์ครับ คือเฮาแค่ใช้ขวดเปล่าก็ทำได้แล้วครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ทำกันแบบง่ายๆครับ ครับ นี่คือเฮาเอาขวดมาทำเป็นอุปกรณ์สอยมะม่วงครับ ดีกว่าจะซื้อครับ ถ้าเอามีดปาดมันจะบ่แข็งครับ อันนี้เฮาเอาเป็นไฟมันจะแข็ง ปากมันจะแข็งครับ เอาไปสอยบักม่วงได้ โดยที่บ่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวครับ นี่ครับ สำหรับอุปกรณ์สอยมะม่วง แบบใช้ขวดเปล่าครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมจะไปสอยแล้วครับ นี่ครับ พอทำเสร็จแล้วครับ เฮาหาไม้ซาวครับ บ้านผมเอิ้นไม้ซาวครับ มาใส่เป็นปลายไม้ซาวครับ ตอกตะปูไว้นี่ครับ มันจั่งสิอยู่ง่าย เวลาไปเกาะมันยังบ่หลุดออกครับ ตะปูใส่ มัดกะบ่ มันหมุนครับ มัด ตอกตะปูง่ายกว่า แค่สามดอก พร้อมนะครับ พร้อมเอาไปสอยได้แล้วครับ บักม่วง ต้นสูงก็ใช้ไม้ยาวครับ ต้นต่ำก็ใช้ไม้สั้น แบบบ่ได้ซื้อครับ ไม้ก็ไม้มาแต่นาเจ้าของครับ ขวดก็ขวดเปล่า เดี๋ยวไปสอยนำกันครับ หลังจากทำไม้สอยมะม่วงเสร็จแล้วครับ จะมาสอยให้พี่น้องชมครับว่ามันได้ดีบ่ครับ เอาเบิ่ง สอยเบิ่ง ถ้ามันดีกับพี่น้องทำตามนี่แหละครับ ได้แล้วครับ แค่ขวดเปล่าซื่อๆ ก็ทำได้แล้วครับ ทำเป็นไม้สอยบักม่วงครับ บักม่วงฟ้าลั่นมันแตกเร็วครับ ถ้าเฮาบ่หาอุปกรณ์ที่สอย ถ้าซื้อมันก็เสียตังค์ครับ อันนี้บ่ได้เสียตังค์ครับ แค่เอาขวดเป่าครับ
มันใหญ่ มันอยู่นะ
ครับ ง่ายอีหลีครับ
ง่าย
บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ สำหรับไม้สอยมะม่วง เฮ็ดเอาไว้ใช้เด้อครับพี่น้อง สำหรับการทำไม้สอยมะม่วงก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ